อดีตทหารม้านอกราชการก่อเหตุสะเทือนขวัญกลางศาลจังหวัดลำปางระหว่างรอผู้พิพากษา ชักปืนที่เมียแอบพกมาให้จ่อกลางหน้าผากเมียลั่นไกโป้งเดียวเมียล้มคว่ำตายคาที่ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คน จากนั้นหันปืนไปยิงใส่ตำรวจประจำศาลแต่กระสุนพลาดไปถูกพ่อของตัวเองที่เดินสวนเข้าห้องมาได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนจะจ่อขมับตัวเองลั่นไกยิงตัวตายตามเมีย เจ้าหน้าที่พบจดหมาย10 ฉบับระบุทั้งสองผัวเมียเตรียมใจก่อนตายเขียนจดหมายลาตายระบายความกดดันภายในเรือนจำที่คุมขังไว้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เหตุอุกอาจสะเทือนขวัญเกิดขึ้นกลางศาลจังหวัดลำปางครั้งนี้เมื่อเวลา 9:45 น.วันที่ 27 พฤศจิกายน 2529 ในห้องพิจารณาคดีบัลลังก์ 4 ได้มีการนัดสืบพยานจำเลยในคดีฆ่านายแก้วมานาโถสาวประเภท 2 เจ้าของร้านเสริมสวยแก้วตั้งอยู่ที่ตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปางโดยมีจ่าสิบเอกทรงพลหรือหมูปานศรีดาอายุ 35 ปีทหารมานอกราชการบ้านอยู่หมู่ 7 ตำบลห้างฉัตรอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเป็นจำเลยในคดีนี้นั่งรอนายประสิทธิ์สอนชัยผู้พิพากษากับนายกิติพรหมารัตน์อัยการอยู่ในห้องพิจารณาคดีโดยมีจ่าสิบตำรวจชัยรัตน์จันแก้วตำรวจประจำศาลนั่งคุมตัวอยู่ด้วยส่วนญาติของจ่าสิบเอกทรงพลกว่า10 คนยืนรออยู่นอกห้อง ระหว่างนั้นเองนางทิพวรรณปานศรีดาอายุ 26 ปีภรรยาของจ่าสิบเอกทรงพลบ้านเดิมอยู่ตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเป็นเสมียนฝ่ายการเงินและการบัญชีแผนกปกครององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางแต่งชุดข้าราชการสวมเสื้อแจ็คเก็ตฟิลทับเดินตรงเข้ามาหาสามีซึ่งได้นำจดหมาย10 ฉบับให้นางทิพวรรณเซ็นชื่อพอเซ็นเสร็จเรียบร้อยจ่าสิบเอกทรงพลก็ล้วงไปหยิบปืนขนาด.38ไม่มีหมายเลขทะเบียนจากในเสื้อแจ็คเก็ตของภรรยาออกมาก่อนจะจ่อปืนเข้ากลางหน้าผากนางทิพวรรณภรรยาเราลั่นไกทันทีกระสุนจ่อเข้าหน้าผากนางทิพวรรณเลือดกระฉูดล้มคว่ำขาดใจตายคาที่สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนและเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำศาลจากนั้นจ่าสิบเอกทรงพลจึงได้เล็งปืนไปที่จ่าสิบตำรวจชัยรัตน์จันแก้วตำรวจประจำศาลที่ไหวตัวทันก่อนจะวิ่งหลบหนีออกไปนอกห้องทันทีเป็นขณะเดียวกันกับที่นายอัมพาปานศรีดาพ่อของจ่าสิบเอกทรงพลได้ยินเสียงปืนจึงผลักบังตาสวนเข้ามาเลยถูกกระสุนปืนนัดนั้นเข้าไปจากปืนของลูกชายเจาะเข้าสีข้างอาการสาหัสล้มฟุบไปอีกคน จ่าสิบเอกทรงพลเมื่อเห็นแบบนั้นถึงกับตะลึงไม่คาดว่าพ่อของตัวจะต้องได้รับบาดเจ็บจากน้ำมือของตนก่อนจะตัดสินใจเด็ดเดี่ยวหันปากกระบอกปืนจ่อขมับขวาตนเองแล้วลั่นไกหมายจบชีวิตตนเองหนึ่งนัดเสียงปืนดังขึ้นพร้อมๆกับร่างของจ่าสิบเอกทรงพลค่อยๆทรุดฮวบลงกับพื้นนอนหายใจโรยรินเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำศาลหลายสิบนายได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งกรูมาที่ห้องพิจารณาคดีก่อนจะนำคนเจ็บและคนตายส่งโรงพยาบาลศูนย์ภาคเหนือลำปางแต่จ่าสิบเอกทรงพลสิ้นใจตายในเวลาต่อมาส่วนนายอัมพาผู้เป็นพ่อนั้นอาการสาหัสมากแพทย์รีบนำเข้าห้อง ICU เจ้าหน้าที่ตำรวจค้นในตัวของนางทิพวรรณผู้เสียชีวิตพบจดหมาย2ฉบับฉบับหนึ่งเป็นของจ่าสิบเอกทรงพลที่เขียนถึงภรรยาบอกให้มาหาและให้นำปืนมาด้วยส่วนอีกฉบับหนึ่งนางทิพวรรณเป็นคนเขียนเป็นจดหมายมอบฉันทะให้คนรู้จักกันนั้นเป็นตัวแทนไปรับเงินเดือนแทนส่วนในตัวของจ่าสิบเอกทรงพลพบจดหมายถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกและพันตำรวจโทวิชัยเชี่ยวเวชสารวัตรใหญ่สภอ.เมืองลำปางมีข้อความเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายในครั้งนี้ด้วยข้อความที่เขียนถึงสารวัตรใหญ่วิชัยว่า เรียนสารวัตรใหญ่ทราบเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะสาเหตุกดดันจากในเรือนจำและเหตุการณ์ครั้งนี้ข้าพเจ้าและนางทิพวรรณภรรยาของข้าพเจ้าร่วมมือกระทำขึ้นเพื่อหนีโลกมีทั้งปืนและสิ่งของต่างๆเมื่อเช้านี้เองภรรยาของข้าพเจ้าเป็นผู้นำมาให้ศพของข้าพเจ้าขอมอบให้โรงพยาบาลลำปางเป็นผู้ดำเนินการเพื่อการศึกษาเหตุการณ์นี้บิดาของข้าพเจ้าไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยจึงลงลายมือไว้เป็นหลักฐานทั้งสองคนลงชื่อจ่าสิบเอกทรงพลปานศรีดาผู้เขียนและนางทิพวรรณปานศรีดาภรรยา สำหรับจดหมายถึงบุตรชายนั้นจ่าสิบเอกทรงพลเขียนไว้ว่าขอให้ไปอยู่กับยายเพราะยายรักและคิดถึงลูกมากขอให้ตั้งใจเรียนให้เก่งๆโตขึ้นต้องเป็นหมอรวมทั้งฝากเสื้อแจ็คเก็ตฟิวกับแหวน2วงให้ลูกด้วยลงเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 26 พฤศจิกายน 2529 ภายหลังจากเกิดเหตุร้ายขึ้นกลางศาลจังหวัดลำปางหม่อมหลวงไกรฤกษ์เกษมสันต์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดลำปางนายยุทธแก้วสำริดผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพลตำรวจโทนิยมกาญจนวัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจภูธร3และพันตำรวจเอกสมพลเฉลิมวันผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางได้ร่วมกันแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนเมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันเดียวกันว่า จากการสันนิษฐานในเบื้องต้นนั้นจ่าสิบเอกทรงพลปานศรีดาคงมีเรื่องภายในครอบครัวมาก่อนโดยเฉพาะคดีฆ่านายแก้วมานาโถซึ่งจ่าสิบเอกทรงพลเป็นจำเลยในคดีนี้และศาลนัดสืบพยานจำเลยคิดว่าคดีนี้จ่าสิบเอกทรงพลคงดิ้นไม่หลุดจึงนัดนางทิพวรรณภรรยาให้นำปืนมามอบให้และคาดว่านางทิพวรรณคงตกลงกับสามีเรียบร้อยแล้วว่าจะตายพร้อมกันและอาจมีเบื้องหลังที่ลึกซึ้งกว่านี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ทราบไม่ใช่เป็นการชิงตัวผู้ต้องหาหรือจี้ผู้พิพากษาแต่นี่เป็นการฆ่าตัวตายหนีคดี สำหรับมาตรการป้องกันต่อไปนั้นผู้พิพากษาหัวหน้าศาลชี้แจงว่ามีการวางมาตรการป้องกันมาโดยตลอดแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนางทิพวรรณผู้เป็นภรรยาทำงานอยู่ศาลากลางจังหวัดแต่งกายในชุดข้าราชการมาด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไม่ได้ตรวจค้นเหมือนคนอื่นๆในเวลาต่อมาพันตำรวจโทวิชัยเชี่ยวเวชสารวัตรใหญ่สภ.เมืองลำปางพร้อมด้วยพันตำรวจโทเล่ารุ่งเรืองสารวัตรสืบสวนได้ไปตรวจค้นโต๊ะทำงานของนางทิพวรรณพบปืนลูกซองไม่มีทะเบียนอีกกระบอกหนึ่งจึงยึดไว้เป็นหลักฐานนอกนั้นไม่พบหลักฐานอะไรเพิ่มเติมจากนั้นจึงได้ไปตรวจค้นที่เรือนจำจังหวัดลำปางพบข้อความในแผ่นกระดาษในแฟ้มเอกสารของจ่าสิบเอกทรงพลเขียนไว้ว่า นายทรงพลชาตะและมรณะวันนี้ อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินทางไปที่บ้านเดิมของนางทิพวรรณและจ่าสิบเอกทรงพลเพื่อค้นหาหลักฐานอื่นๆที่อาจจะบอกถึงสาเหตุการคิดหนีปัญหาของคนทั้งคู่ได้อีกนอกเหนือจากจดหมายที่เขียนลาตายแต่ก็ยังไม่ทราบผลการตรวจค้น ส่วนอาการของนายอัมพาพ่อของจ่าสิบเอกทรงพลนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าแพทย์ยังผ่าเอากระสุนออกไม่ได้กระทั่งถึงเย็นวานนี้ สำหรับคดีที่จ่าสิบเอกทรงพลถูกจับนั้นเรื่องเดิมมีอยู่ว่านายแก้วมานาโถหรือนพรัตน์สุพรรณหรือชื่อหนึ่งที่รู้จักกันทั่วไปในวงการว่าแก้วนภานาคนุสรณ์อายุ 42 ปีสาวประเภท 2 เจ้าของร้านเสริมสวยแก้วถนนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางซึ่งเป็นร้านเสริมสวยชื่อดังของจังหวัดลำปางได้ถูกนางสาวสุจินต์พริมไหวอายุ 30 ปีลูกค้าประจำวางแผนร่วมกับพวกอีก 3 คนล่อลวงไปฆ่าโหดโดยการใส่กุญแจมือไขว้หลังทุบตียิงแล้วชิงทรัพย์สินมีค่าในตัวรวมทั้งรถเก๋งใหม่เอี่ยมมูลค่ารวมทั้งหมดกว่า 300,000 บาทเศษโดยเหตุเกิดบนถนนสายเด่นชัยลำปางหลักกิโลเมตรที่ 22 บ้านดอนไพรตำบลดอนไพรอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2527 ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนางสาวสุจินและเพื่อนที่ก่อเหตุได้อีก2คนคือนายยุทธ91และนายสงกรานต์หรือการจุมพิษและศาลได้พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตต่อมาวันที่ 4 สิงหาคม 2527 เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวจ่าสิบเอกทรงพลซึ่งถูกให้การซัดทอดว่าเป็น1ใน 4 ผู้ต้องหาจากนั้นจ่าสิบเอกทรงพลจึงได้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำกลางจังหวัดลำปางระหว่างรอการพิจารณาคดีและศาลนัดสืบพยานเช้าวันนี้ปรากฏว่าจ่าสิบเอกทรงพลก็ก่อเหตุไม่คาดคิดขึ้นดังกล่าว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel